สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพานิกาวงศาเป็นนพต ตำบลโนนงาม อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ มื้อนี้กับพามาสอบถามความรู้สึกของพ่อนะคะที่เพิ่นได้เข้าร่วมโครงการ ให้พ่อแนะนำตัวกับท่านผู้ชมแหน่เนาะค่ะ
ครับ ผมนายกิ่ง ปรือทอง เป็นครอบครัวต้นแบบของตำบลโนนงามอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะ พ่อพ่อรู้จักไอ้โคกหนองนาได้จั่งใดค่ะ
รู้จักเบิ่งในในคลิปครับในโทรศัพท์ครับ ในโทรศัพท์
อืม
เบิ่งได้ก็คือคืออยากเฮ็ด
ค่ะ
คืออยากเฮ็ดเบิ่งไปก็คือจังมันดีจังซี่นะครับก็เลยสนใจ
ค่ะ
ครับ
ถึงพ่อก็มักปลูกพืชอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับเพราะว่าผมเฮ็ดอยู่แล้วนะเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดอยู่แล้วสวนยางสวนปาล์มสวนกล้วยสวนหยังสวนอ้อยสวนมันผมเฮ็ดประจำนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันมันบ่ทันมีอันแบบแบบนี้นะครับ แบบไอ้โคกหนองนาที่ว่ามันมีสระมีแหล่งน้ำอิหยังปลูกพืชอิหยังต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะพ่อหลังจากที่พ่อไปอบรมอยู่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีนี่ อันสาม เอ้ย สี่คืนห้ามื้อนี่พ่อได้หยังกลับมาแหน่ค่ะ
ก็ได้ความรู้และก็ได้ความคิดมามาเฮ็ด ที่เจ้าของว่าเจ้าของน่ะมีที่อยู่แล้วเป็นเป็นดินเหนียว แล้วก็พื้นที่สามไร่ว่าสิเข้าร่วมโครงการ
พ่อหลังจากที่พัฒนาชุมชนเพิ่นมาขุดให้แล้วนี่พ่อเห็นพื้นที่ของเจ้าของนี่ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนี่พ่อมีความรู้สึกจั่งใดค่ะ
ก็มีความรู้สึกดีใจอยู่ครับ คิดว่ามันมันก็คือสิดีต่อไปนี่เบิ่งแล้วมันพื้นที่เพิ่นเฮ็ดให้ก็สวยงามครับ
ค่ะ
อืมก็คิดว่าสิปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นครับสุดท้ายก็ผมขอขอบคุณพัฒนาชุมชนผู้ที่นำโครงการมาให้ผมได้เข้าร่วมโครงการตัวนี้ที่ผมสนใจอยู่แล้ว ผมขอขอบคุณมากๆที่เพิ่นให้โครงการผมมา
ค่ะสำหรับมื้อนี้อ่าก็ขอขอบคุณพ่อจริง ปรือทองหลายๆเด้อค่ะที่ให้
ครับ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 
อ่าได้มาเว้ามาถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะค่ะก็มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ พบกัน อี พี หน้าจะบ่จะเป็นแปลงของผู้ใดนั้นรอติดตามเด้อค่ะ สวัสดีค่ะขอสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา